ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ มีลูกค้าสั่งไฟไปติดตั้งร้านอาหารนะครับ ก็ร้านอาหารไม่ใหญ่นะครับ ใช้ไฟพาสี่ตัวนะครับ สิบแปด ตารุ่นใหม่นะครับ อ่า ตัวแรงเลยนะครับ ผมก็ตั้งกับบอร์ด ห้าหนึ่งสอง ไปนะครับ บอร์ด ห้าหนึ่งสอง ตัวนี้นะครับ ราคา พันสามร้อย บาทนะครับ อ่า เซตนี้นะครับผม อ่า ไฟดวงละ พันสี่ร้อย บอร์ด พันสามร้อย นะครับ สายอีก สิบ เมตรนะครับ เพื่อลากไปติดบนคานนะครับ เบอร์หนึ่งผมก็จะตั้งเป็นไฟเคลียร์นะครับ พื้นฐานเลยนะครับ เบอร์สองก็จะเป็นเพลงช้าๆอย่างนี้นะครับ ส่วนเบอร์สามผมก็จะตั้งเป็นเพลงกลางๆอย่างนี้นะครับ ส่วนเบอร์สี่ผมก็จะตั้งเป็นเพลงเร็วนะครับ เบอร์ห้าผมก็จะตั้งเป็น strobe นะครับ เบอร์หกผมก็เป็น strobe สีนะครับ เบอร์เจ็ดก็วิ่งเร็วอย่างนี้นะครับ strobe สีแดงเบอร์หกนะครับ เบอร์แปดปิด แค่นี้ครับ บอร์ดตัวนี้ตั้งง่ายนะครับผมอ่าท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ เซตนี้รวมแล้วอยู่ราคา เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมสายแล้วก็พร้อมส่งนะ เพราะว่าลูกค้าเอาสายเพิ่มอีก สิบ เมตรนะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดมีอุปกรณ์ครบหมดแล้วก็สั่งแต่ไฟไปได้นะครับผม ฝากร้านโกโก้มิวสิกไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ